สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตัวท็อป สอง แผ่นดินประจันหน้า สิทธิชัย รับน้องซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งแดนประดิษฐ์ มาซาอากิ ศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เปิดโผคู่มวยล่าสุดที่จะเข้ามาเสริมทัพเพื่อความยิ่งใหญ่ให้กับศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด ที่กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ Impact Arena เมืองทองธานี โดยจะเป็นการพบกันระหว่างสิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้อง ตำนานคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทยวัย สามสิบสอง ปี ปะทะเดือดมาซาอากิ โนริ นักชกคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่นวัย สามสิบ ปี ที่จะประเดิมโชว์ฝีมือบนเวทีระดับโลก ONE เป็นครั้งแรก ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ สำหรับสิทธิชัยคือหนึ่งในสุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับตำนานของเมืองไทย การันตีความเก่งกาจด้วยตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรวมกันถึง สิบสอง สมัย ขณะที่ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ สาม ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท โดยมีจุดหมายอันสูงสุดในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพ คือการก้าวขึ้นไปนั่งบัลลังก์แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งอันทรงเกียรติของ ONE ให้ได้ โดยผลงานล่าสุดของสิทธิชัยในศึก ONE หกห้า เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพิ่งสะดุดพลาดท่าพ่ายน็อกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิต ต่อคู่ปรับตลอดกาลมารัตกิโกเรียน การกลับมาครั้งนี้สิทธิชัยจึงมุ่งมั่นตั้งใจคว้าชัยชนะ เหนือดาวดังแห่งแดนซามูไรมาซาอากิ โดยหวังประกาศศักดิ์ศรีนักชกคิกบ็อกซิ่งตัวท็อประดับโลก กลับมาเดินบนเส้นทางสู่การชิงบัลลังก์อีกครั้ง ทางด้านมาซาอากิที่ผ่านประสบการณ์แข่งขันคิกบ็อกซิ่งมายาวนานกว่า สิบ ปี มาพร้อมดีกรีแชมป์โลก เค วัน สอง รุ่น และแชมป์ เค วัน กลางปี พ่วงด้วยสถิติอันน่าทึ่งโดยการเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า สี่สิบเก้า ครั้ง จากทั้งหมด หกสิบ ไฟต์ตลอดเส้นทางอาชีพ จนถูกยกให้เป็นสุดยอดนักชกเก่งกาจที่สุด เมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ของวงการคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่น นอกจากคู่ของสิทธิชัยกับมาซาอากิแล้วในศึก ONE หกเจ็ด ยังมี สอง คู่ชูโรงที่แฟนทั่วโลกต้องตั้งตารอคอย คือการพบกันระหว่างสแตมแฟเทคแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทหญิง หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ที่จะลงป้องกันเข็มขัดครั้งแรกจากเดนิสแซมโบอันกา เพื่อนซี้ชาวฟิลิปปินส์และตะวันฉายพีเคแสนชัย จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับผู้ท้าชิงคู่ปรับเก่าโจณัฐวุฒิ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิกา ห้ามพลาดชมกันนะครับ